สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหนิงจะมาแชร์วิธีการในการสร้างสารบัญอัตโนมัติใน Microsoft Word ตัวสารบัญอัตโนมัติตัวนี้นะคะ มันมีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์ก็คือว่าเวลาที่เรามีการอัปเดตหัวข้อหรือมีการปรับเปลี่ยนเลขหน้า เราสามารถที่จะ refresh นะคะ เพื่อให้มันอัปเดต auto ในไฟล์ได้เลย วิธีการทำยังไงมาดูกันค่ะ ตัว Microsoft Word นะคะ เขาจะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งที่ใช้ในการสร้างสารบัญ ให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะคะ เนี่ยข้างบนแถบเครื่องมือมันจะมีตัวที่เป็น reference ตรงนี้อยู่ ให้เราคลิกเข้าไป แล้วมันจะมีตรงนี้ค่ะ ที่เป็น table of content ตรงเนี้ย ตรงนี้แหละคือตรงที่เราใช้สร้างสารบัญนะคะ ถ้าเราคลิกลงไปเห็นไหม มันจะมีหน้านี้โผล่ขึ้นมา ซึ่งตัวนี้แหละคือตัวที่เราใช้สร้างนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าในสารบัญมันจะมี heading 1 2 3 heading 1 2 3 คืออะไร ตัวนี้นะคะคือตัวที่เราจะต้องเข้าไปสร้างในไฟล์ของเรา เพื่อให้ Microsoft Word เนี่ยค่ะ มันจำนะคะว่าตรงไหนคือ heading 1 อันไหนคือ heading 2 และอันไหนคือ heading 3 คำว่า heading 1 2 3 คืออะไร อ่ะ มาดูตรงนี้ค่ะ ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ จะได้แบบเห็นภาพชัดๆ อันนี้เป็นข้อมูลนะคะ สมมุติเป็นข้อมูลที่หนิงต้องการที่จะทำหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วกันสมมุตินะคะคำว่า heading 1 คือหัวข้อหลักค่ะ ส่วน heading 2 ก็คือหัวข้อย่อยที่ย่อยลงมาจากหัวข้อหลักอีกที heading 3 คืออะไร heading 3 จะเป็นลักษณะนี้คือหัวข้อย่อยของหัวข้อย่อยตัวนี้อีกทีนั่นเอง เห็นไหม ในเอกสารของหนิงนะคะ หนิงจะใส่สีไว้เพื่อแยกให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะว่าตรงนี้นะคะ อันเนี้ยคือ heading 1 คือหัวข้อหลัก ซึ่งมันจะเป็นเลขตัวเดียว heading 2 ของหนิงมันจะมีตัวเลขอยู่ 2 ตัว ก็จะเป็นแบบ 4.1 อะไรเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเป็นย่อยลงมานะคะ มันก็จะมีตัวเลขอยู่ 3 ตัว หนิงก็จะใส่สีไว้เพื่อให้ง่ายเวลาที่เราจะสร้าง พอเรารู้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำการสร้าง heading วิธีการคือแบบนี้ค่ะ ถ้าเราจะสร้าง heading 1 เราก็จะคลุมข้อมูลที่มันเป็น heading 1 จากนั้นให้ไปที่ home นะคะ แล้วเลือกตรงนี้ เลือกตรง heading นี่ พอเลือกปุ๊บตัวเลขมันจะเปลี่ยนไม่ใช่ตัวเลขตัวหนังสือนะคะ มันจะเปลี่ยนแบบนี้ พอมันเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราสามารถไปเลือกรูปแบบได้หนิงเลือกเป็นอังสนานิวแล้วกันนะคะ อังสนานิว 16 ตัวหนา สีดำแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วสังเกตเห็นไหม ดูตรงนี้นะคะ ถ้าหนิงสร้าง heading เรียบร้อย เวลาที่เอาเมาส์มาคลิกค่ะ มันจะมีไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้โผล่ขึ้นมา มาดูข้อมูลอื่นนะ ถ้าเอาเมาส์ไปคลิกมันก็จะไม่ขึ้นต่อให้เราคลุมเห็นไหม แต่ถ้าเป็นตรงนี้เอาเมาส์มาคลิกเห็นไหมคะ มันจะมีตัวนี้แสดงว่าตอนนี้เราสร้างเสร็จแล้ว พอเราสร้างเสร็จแล้วนะคะ เนื่องจากว่า heading หนิงก็จะต้องใส่รันหัวข้อ เพราะฉะนั้นอันนี้หนิงก็จะใส่1แบบนี้ เรารันปกติได้เลยนะคะ พอขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วเราทำการ copy เอา format เพื่อที่จะไปใส่ heading ตัวอื่นนะคะ วิธีการ copy ก็คือคลุมนะคะ ตัวที่เป็น heading ที่เราสร้างแล้ว ไปที่ตรงนี้ค่ะ เนี่ย ที่เป็นเหมือนแปรงทาสีอะตรง format painter คลิกไป มันจะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมานะคะ เราก็แค่คลุม นี่ copy เพราะฉะนั้นตัวสีน้ำเงินของหนิงทั้งหมดนะคะ มันคือ heading 1 หนิงก็จะใช้ format เนี้ยทั้งหมดในการวางนะคะ หนิงก็ใช้ format ตัวเนี้ยทั้งหมดเลยอะกลับไปใหม่เมื่อสักครู่วางผิดนะคะ กลับไปคลุมใหม่ อ่ะคลุมเลือกปุ๊บนะคะ เราก็จะใส่แบบนี้ไปจนกว่ามันจะครบทุกตัวนะ heading ตัวที่เป็น heading 1 ของหนิงนะ จะมีอยู่ทั้งหมดเท่านี้เลยค่ะ 5 ตัว พอได้แล้วนะคะ เราก็จะมาสร้าง heading 2 ต่อก็คือตรงนี้ คลุมเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นตรงนี้ก็ไปเลือกเป็น heading 2 แล้วก็ไปเลือกในรูปแบบ format ที่เราต้องการหนิงเลือกเป็น Angsana New ธรรมดานะคะ เป็น 16 เป็นสีดำ เป็นตัวหนา นี่ ถ้าสร้างเสร็จเห็นไหมคะ อย่างที่บอกมันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมขึ้นมาหนิงแท็บกลับไปให้มันอยู่ในจุดที่เราต้องการที่จะวางนะคะ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ copy แล้วก็เอามาเพ้นซะ นี่นะคะทำแบบนี้ทุกอันนะคะ เดี๋ยวหนิงไปเร็วๆเลยเนาะ จะได้เสร็จเร็วๆ คือตรงนี้นะคะ มันจะเหมือนกับเสียเวลาแต่หนิงว่าดีกว่า เพราะว่าหนิงไม่ต้องไปนั่งพิมพ์แบบคำพวกนี้ค่ะ ที่หน้าสารบัญ หลังจากเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ มันจะสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะ มันจะสร้างสารบัญอัตโนมัติให้ได้เลยเนี่ย อันนี้ของหนิงเสร็จแล้วนะคะ หนิงก็จะเหลืออันสุดท้ายก็คือสีนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น heading 3 ก็จะสร้าง heading 3 แบบนี้ คือพอเราสร้างไปบ่อยๆนะคะ เราทำไปบ่อยๆ เราจะเริ่มแบบชำนาญนะ ความชำนาญมันจะเริ่มมีนะคะ เราจะทำได้เร็วขึ้นเนาะอ่ะ ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ หนิงก็จะ copy นะคะ ตัว format มาวาง นี่ โอเค ตอนนี้นะคะ หนิงใส่ format ของ heading เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว หนิงก็จะแค่ทำการจัดหน้ากระดาษให้สวยงามในรูปแบบที่เราต้องการ พอได้แบบนี้ทั้งหมดแล้วนะคะเช็คข้อมูลนิดนึงนะคะถูกต้องละ เราจะไปทำการสร้างสารบัญกันเลยค่ะ วิธีการก็คือ นี่ เอาเมาส์ไปคลิกนะคะ ตัวที่อยู่ข้างล่างสารบัญเคาะลงไปแล้วแต่เรานะคะ จะเอาความแบบห่างกับคำว่าสารบัญแค่ไหน จากนั้นให้ไปตรงนี้เลยค่ะ reference แล้วก็ไปคลิกเลือกตรง table of content ตรงนี้ แล้วก็เลือกสารบัญเลย ปุ๊บ นี่ได้แล้ว เห็นไหมคะ นี่มันมาแล้ว แค่นี้เลย เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สารบัญออกมา รวมถึงมันก็จะมีเส้นมีตัวเลข ตรงนี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนตารางนะคะ เหมือนเป็นตารางออกมาให้ เราสามารถคลุมทั้งหมดแบบนี้เพื่อที่จะแก้ไขได้ เราต้องการแก้ไขลักษณะฟอนต์นะคะ เอาเป็น 16 ปกติที่เราใช้งานเนาะ แล้วก็อันนี้มันอาจจะเป็นตัวหนาอยู่นะคะ หนิงขอเป็นตัวบางๆธรรมดาแบบนี้นะ ก็เป็นสีดำปกติเลย นี่ เห็นไหมเดี๋ยวขอคลิกออกไปก่อน มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ทุกคนจะรู้สึกว่าไม่อยากได้เส้นเอาออกได้ไหม วิธีการมีแบบนี้ค่ะ เราก็คลุมทั้งหมดเหมือนเดิม จากนั้นนะคะ เราจะไปเอาเส้นออกให้มาที่นี่ ที่ Home มาที่ Paragraph นะ อันข้างบนไม่ต้องสนใจค่ะ ไปที่แท็บข้างล่างนี้เลย จากนั้นตรงนี้มันจะติ๊กตรง left ไว้ ตรงนี้ติ๊กตรง none ไว้ Clear all เลยค่ะ กดโอเคไป นี่ ตอนนี้เส้นมันออกไปแล้วนะคะ เส้นมันออกไปแล้วเห็นไหม เราก็จะมาจัดตรงหน้าเอกสารตรงนี้ค่ะ ของเราให้สวยงาม จะเห็นว่ามันจะมีข้อมูลบางส่วนเห็นไหม ที่มันจะแท็บแบบห่างจากตัวเลขอะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่สวยงาม เรามาจัดหน้าก่อน เราก็จะมาจัดแท็บซ้าย เห็นไหม ตรงนี้เป็น left tab แล้วเอาเข้ามาให้มันอยู่ในจุดที่มันสวยงามนิดนึง ตรงนี้ก็ได้ นี่ เห็นไหมคะ มันขยับเข้ามาแล้วนะ พอมันขยับเข้ามาแล้วให้เราไปที่เดิมเลยค่ะ ไปที่ paragraph จากนั้นไปที่แท็บเหมือนเดิม สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะมาเพิ่มตรงนี้ ตรงนี้ก็คือระยะห่างระหว่างแท็บที่เป็นตัวเลขนะคะ กับตัวหนังสือ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะวางตรงนี้นะคะ ข้อมูลมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6 จุดกว่าๆนะคะนิ้งใส่ 6.1 แล้วกันนะ จากนั้นตรงนี้เป็น left นะคะ ตรงนี้เป็น none จากนั้นกดโอเคค่ะ นี่ เห็นไหมเรียบร้อย ได้แล้ว แค่นี้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่คำว่าหัวข้อเข้าไป แท็บไปแล้วตรงนี้ก็ใส่คำว่าหน้า แค่นี้เลยค่ะ เห็นไหม เราก็จะได้สารบัญแบบนี้มาแล้ว เห็นไหมเอ่ย นะอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามีการเพิ่มหัวข้อขึ้นไปนะคะ สมมติอ่ะ อันนี้เป็นหน้า3นะ สมมติว่าหนิงมีการเพิ่มหัวข้อขึ้นไปอีก1อัน เป็นหัวข้อที่6ละกัน เป็นอะไรดี อ่ะ เป็นการกินข้าว หนิงจะใส่ว่าการกินข้าวแบบนี้นะ เป็นหัวข้อนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พอมันเป็นการกินข้าวแบบนี้ สิ่งที่หนิงต้องทำก็คือ นี่หนิงก็จะมา copy ตรงนี้นะ แล้วก็เอามาใส่ นี่ นั่นคืออันเนี้ยมันจะเป็นหัวข้อที่ 6 ในหัวข้อใหญ่นะ ดังนั้นอันเนี้ยมันจะมีเอกสารที่อยู่ในชีตที่ 3 โผล่มาแล้ว เราไปดูสารบัญเราก่อน ตอนนี้สารบัญเรามีข้อมูลถึงแค่ 2 ถูกไหม ถ้าเราต้องการอัปเดตนะคะ ให้คลิกเลือกตรงนี้เห็นไหม มันจะมี update table ตรงนี้อยู่ คลิกไป ข้างบนนะคะ มันจะอัปเดต only เฉพาะตัวเลขนะ ส่วนตรงนี้มันจะอัปเดตข้อมูลแบบทั้งหมดนะคะหนิงเอาข้างล่างกดโอเคไป นี่ เห็นไหมนี่ ข้อ 6 ที่เป็นกินข้าวมันจะโผล่เข้ามาละ เหมือนเดิมค่ะ ทุกครั้งที่มีการอัปเดตนะคะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนนะ ตรงนี้เราก็คือคลุมข้อมูลทั้งหมดเหมือนเดิม คลุมไปแล้วเราก็แค่จัดรูปแบบใหม่นะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ เราก็มันง่ายกว่าด้วยซ้ำนะ ง่ายกว่ากับการที่เราจะมานั่งพิมพ์ 1 2 3 แล้วก็เพิ่มใหม่นะคะ clear all ไปนะ กดโอเคค่ะ นี่ จัดตัวหนังสือใหม่แค่นั้นเอง อันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราทำแบบจนเราชำนาญแล้วเราจะรู้สึกว่าเออ มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันแบบยุ่งยากนะคะ เนี่ยหนิงก็แค่จัดแท็บเข้ามาใหม่ให้มันสวยงามแค่นี้นะคะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้เหมือนเดิมไปอันนี้ใส่ 6.1 เข้าไป กดโอเค นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม แค่นี้เลย นี่ มันก็จะอัปเดตข้อนี้ให้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีเราเพิ่มข้อมูลหรือปรับเปลี่ยนเลขหน้าอะไรเงี้ยค่ะ มันจะสามารถที่จะอัปเดตอัตโนมัติให้เราได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่หรืออะไรเงี้ย หรือถ้าเรามีการแทรกนะทุกคน มันก็จะอัปเดตเลขหน้าให้เหมือนกัน อ่ะ สมมติว่าหนิงลองแทรก อันนี้หน้าหนึ่งนะ หัวข้อนี้สมมุติว่า แทรกลงไปสักหนึ่งชีตไหมอ่ะ เดี๋ยวก่อน แทรกลงไปสักหนึ่งชีตอ่ะ เนี่ยค่ะ สมมุติเนาะ เห็นไหม สมมุติว่าหนิงแทรกลงไปสักหนึ่งชีตมันก็จะมีชีต3ละ และมันก็จะเพิ่มเป็นชีต4เราลองไปอัปเดตลองดูอีกทีนะคะ อัปเดตตรงนี้อีกทีนะ อ่ะ คลิกไป ทีนี้ลองอัปเดตเอาเฉพาะ page number กดโอเคไปปุ๊บ นี่เห็นไหม มันก็จะอัปเดตแบบนี้ให้เลย เห็นไหมคะ มันก็จะเป็น 1 3 เพราะว่าเพจ2มันเป็นหน้าว่างๆไงทุกคนมันไม่มีหัวข้อ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือการสร้างสารบัญอัตโนมัติไว้ใช้นะคะ ใครที่แบบทำหนังสือสร้างหนังสืออะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆ เอาวิธีนี้ไปใช้เลยค่ะ มันง่ายมากๆสำหรับการใช้งานเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้แชร์ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ